โดยสบายดีท่านผู้ชมสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเนาะกับซ่องสาวลาวบ้านนาเนาะโดยมื้อนี้เนาะข้าพเจ้าก็มาอัปเดตเนาะอัดเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินเนาะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าพัน หนึ่งพัน บาทเนาะจะไปแลกเงินกีบได้เท่าใดเนาะไปรับชมนำกันเลยเด้อ
กำลังจะมาเปลี่ยนเงิน กำลังสิมาเปลี่ยนเงินอยู่นี่เด้อเนาะ
โดยเนาะสาวลาวจะมาเปลี่ยนเงินอยู่นี้เนาะร้านแลกเปลี่ยนเงินตรานั่นเองเนาะตัวนี้เนาะโดยในคลิปที่ผ่านมาเนาะก็บ่ได้มาแลกกับตัวเองเนาะมีแต่ว่าอ่าเว้าเกี่ยวกับการซื้อเครื่องเนาะอัตราแลกเปลี่ยนขึ้นจำนวนเท่านั้นเท่านี้เนาะแล้วก็เว้าให้ฟังแต่ว่ามื้อนี้เนาะจะเอาเงินมาแลกเลยเนาะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะเงินบาทแลกกีบเนาะจะเป็นแนวใดไปเบิ่งนำกันเนาะ
มาเปลี่ยนเงินเนาะ พันบาทจะได้เท่าใดมานี่มาเบิ่งนำกันเนาะมื้อนี้ใบสุดท้ายแล้วเนาะ <laughs> ผ่อนถุงละ
โดยได้เงินกีบมาแล้วเนาะแลกเปลี่ยนมาเนาะได้เท่านี้เนาะ
โดยแลกเรียบร้อยแล้วเนาะได้สี่แสนห้าสิบพันกีบเนาะแล้วละแล้วละได้สี่ได้สี่แสนห้าสิบพันกีบมื้อนี้นะ
โดยเรทอ่า หนึ่งพัน บาทเนาะแลกได้เงินกีบ สี่แสนห้าสิบพัน กีบเด้อมื้อนี้เด้อเนาะโดยผู้ใดมีเงินบาทก็เอามาแลกเด้อมาแลกเด้อเนาะได้หลายอีหลีเนาะได้ สี่แสนห้าหมื่น พุ่นเนาะได้ สี่แสนห้าหมื่น กีบเนาะ หนึ่งพัน บาทเนาะผู้ใดมีเงินบาทก็เอามาแลกเด้อเนาะได้หลายหลายหลายเนาะโดยผ่านมาเนาะบ่เคยแลกได้หลายปานนี้เนาะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่หั้นแหละเนาะ หนึ่งพัน บาทแลกได้เงินฮอด สี่แสนห้าหมื่น เนาะโดยเทียบกับเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนแม่น ห้าแสน หั้นนะเนาะ สองพัน บาทเนาะที่เราได้แลกกันเรื่อยๆเนาะอ่า ห้าแสน แล้วแม่น สองพัน บาทโลดเนาะแต่เดี๋ยวนี้นี่ พันหนึ่งแม่น สี่แสน เนาะ สี่แสนห้าหมื่น แล้วเนาะใกล้จะฮอด ห้าแสน แล้วเนาะอ่าถือว่าแตกต่างหลายกับเมื่อก่อนเนาะโดยแต่ว่าถ้าเราเอาเงินกีบไปแลกเอาเปลี่ยนเอาเงินบาทเนาะก็จะสูงกว่านี้เนาะจะสูงกว่านี้อีกเนาะก็มื้อนี้เรทมื้อนี้หั้นแม่นอ่าบาทแลกกีบแม่น สี่แสนห้าหมื่น เนาะและกีบแลกเอาบาทแม่น สี่แสนห้าสิบแปดพัน กีบเนาะโดย สี่แสนห้าสิบแปด หรือว่า สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน กีบนั่นเองเนาะ โดยเป็นเรทของมื้อนี้เนาะวันที่อ่าสิบแปดพฤษภาสองพันยี่สิบสองเนาะเรทของอ่าเงินแต่ละมื้อมันก็แตกต่างกันเนาะสำหรับมื้อนี้ละแม่นบาทแลกกีบ สี่แสนห้าสิบพัน เนาะ สี่แสนห้าหมื่นกีบนั่นเองเนาะถ้าเอาเงินกีบเนาะไปแลกเปลี่ยนเอาเงินบาทก็จะเป็น สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน กีบนั่นเองเนาะสำหรับเรทของมื้อนี้เนาะโดย โดยตามนี้เลยเนาะตามนี้เลยเนาะรับซื้อแล้วแม่นว่าบาทแลกกีบขายออกก็คือว่าเอาเงินกีบไปแลกบาทนั่นเองเนาะอันนี้แม่นจำนวนเงินเนาะหนึ่งอ่าหนึ่งล้านกีบเนาะหนึ่งล้านกีบเมื่อก่อนหนึ่งล้านกีบหันแม่นจะ สี่พัน บาทเด้เนาะเฮาแลกเนาะเฮามีเงิน สี่พัน เนาะไปแลกเฮาได้เงินหนึ่งล้านเนาะแต่เดี๋ยวนี้เนาะ สองพัน กว่าบาทแม่นอ่า สองพัน กว่าบาทเองเนาะได้อ่าหนึ่งล้านกีบแล้วเนาะโดยคันผู้ใดมีเงินหลายก็ไปแลกได้เด้อเนาะตามร้านแลกเปลี่ยนเมื่อกี้นี่แหละเนาะมีหลายๆร้านอยู่เนาะแต่ว่าข้าพเจ้าไปแลกอยู่ร้านที่ว่าถ่ายให้เบิ่งผ่านมานี่แหละเนาะโดยนี้เลยเนาะเพิ่นก็ให้นำบัตรมาเนาะถ้าอยากโทรถามอัตราแลกเปลี่ยนเนาะก็โทรถามเพิ่นได้เนาะติดต่อได้ทาง WhatsApp เนาะโดยก็ขอบใจหลายๆเด้อเนาะทุกการรับชมเด้อขอบใจหลายๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนำกันเนาะอย่าลืมไปแลกเด้อคันผู้ใดมีเงินบาทหลายเนาะ <laughs> โดยสำหรับมื้อนี้เนาะสาวลาวก็ขอลาไปแล้วเนาะโดยถ้าว่ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เนาะกดแชร์ให้ได้เด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอบใจหลายๆเด้อ